ครับก็สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมก็เอาเหรียญ ของพระครูวิโรจน์นะครับผมรัตโนบลนะครับผม ซึ่งในนามของท่านนะครับแต่ชื่อเล่นท่านจะเป็น หลวงปู่รอดนะครับผมแห่งวัดทุ่งศรีเมืองนะครับผม เอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับ และมากับเสียงพิณเสียง ยาวๆ เจ้าเจ้า เจ้าเจ้าสั่นตัวละเนาะ อีสานบ้านเฮากับมักม่วนจังซี่แหละครับผม ครับเฮากะมาเบิ่งเราก็มาดูเหรียญกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งปกติ หลวงปู่รอดท่านจะอยู่วัดทุ่งศรีเมืองนะครับ แต่ผมไม่รู้เป็นไงครับ เหรียญนี้ท่านมาขึ้นกับวัด ป่าใหญ่นะครับผมซึ่งเป็นวัด มหาวนารามนะครับผมเป็นวัดป่าใหญ่นะครับ เป็นทางวัดป่าใหญ่สร้างนะครับผม ก็พอดีไปค้นเจอจาก คุณพ่อเก็บสะสมไว้นะครับ ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม ซึ่งเหรียญนี้ผม ยังไม่มีกรอบนะครับตามที่ไปค้นเจอนะครับผม ก็อยู่ใน ขัน ที่ไหว้กราบไหว้กันนะครับที่โต๊ะหมู่บูชานะครับ ซึ่งก็มีขัน คุณพ่อนะครับที่เพิ่นเก็บสะสมไว้นะครับ ตั้งแต่สมัยคุณปู่ด้วยนะครับมั้งครับเนี่ย ก็เป็นขันเก่าๆนะครับผมก็ไปค้นก็เจอนะครับ ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม ซึ่งก็เป็น ของหลวงปู่รอดนะครับผมจับจับ โอ้ยได้ยินเสียง ดนตรีกระหาวแล้วครับ สิวดฟอนเนี่ยบ่เนาะนี่ครับผม นี่ครับชื่อท่านนะครับ พระครูวิโรจน์นะครับผม รัตโนบลนะครับผม ชื่อท่านนะครับ หรือชื่อเล่นก็ หลวงปู่รอดนะครับ หรือในนามหนึ่งก็หลวงปู่บุญรอดนะครับผมแห่งวัดทุ่งศรีเมืองนะครับ ซึ่งท่านก็เป็น พระอาจารย์ที่ มีฝีมือนะครับในด้านเป็นช่างนะครับผม ก็อาจจะ ทางวัดป่าใหญ่ก็อาจจะเชิญท่านมา อะไรล่ะบูรณะ อาจจะซ่อมแซม อะไรนะครับในวัดนั่นแหละครับ ทางวัดก็เลยออกเหรียญให้นะครับผม อย่างเหมือนกับ ที่ท่านไป บูรณะ พระธาตุพนมอย่างนี้นะครับ เพราะว่าช่าง ท่านก็เป็นช่าง ฝีมือ ระดับอันดับหนึ่งของ ท่านอยู่ครับผม ชึบ ท่านก็เลยมีชื่อเสียงนะครับในด้าน ช่างนะครับผม และอีกอย่างท่านก็น่าจะ ชอบบูรณะ วัดต่างๆนะครับ ทีนี้ทางวัดป่าใหญ่หรือวัดมหาวนารามก็เลยทำเหรียญให้ท่านนะครับผมก็เลย พอดีไปค้นเจอนะครับก็เลยมาฝากให้ชมกันนะครับผม แต่เหรียญนี้ก็รู้สึกว่าจะ ใช้งานหนักพอสมควรอยู่ครับน่าจะเป็น คุณพ่อนะครับ ที่ท่านใช้แล้วก็สะสมไว้นะครับ ชับชับชับ โอ้ยกลัวอดฟ้อนไม่ได้อยู่ครับผม อีสานบ้านเฮากันจังซี่แล้วครับผมมักม่วนต่อครับ ครับเราก็มาดูด้านหลังกันนะครับ คุณพ่อใช้งาน อาจจะสึกไปพอสมควรอยู่ครับผม สั่นตัวละเนาะ ผมอาจจะอ่าน ไม่ ถูกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่ได้ใส่แว่นตานะครับผม ก็เป็นนะว่าให้ท่านผู้ชมอ่านเอาก็แล้วกันนะครับผม ที่ระลึกในงานนี้นะครับผม คือ ท่านก็บอกว่าเหรียญสร้าง ในงานนะครับผม ครับรู้สึกว่าจะเป็น17นะครับ ที่เหรียญที่สร้างนะครับ2517นะครับผม แต่เหรียญก็สึกไปพอสมควรอยู่ครับหนักมากเลยครับผมงานนี้ ชบ แต่ก็สวยอยู่ครับ นี่คือพระเดิมพระ เก่า อย่างการเก็บนะครับ ดูสิครับ <laughs> จำได้นี่ครับ ตอนเป็นเด็กนี่บางคนนะครับผมตามที่เห็นนะครับ บางคนห้อยขึ้นคอนี่ครับ เอามากัดเอามา นี่เฉยเลยนะครับผมเอาเข้าปากเลยครับ กัดทั้งอมนะครับเหรียญก็เลยอาจจะสึกไปบ้างนะครับเป็นรอยนะครับผม ตามชนบทก็เป็นแบบนั้นนะครับบ้านนอกคอกนาครับจะเป็นอย่างนั้นกันนะครับผม ตัวยันก็ยังมียังครบอยู่นะครับ ถึงจะสึกไปบ้างก็ยังพอเห็นตัวยันอยู่นะครับผม ซึ่ง เหรียญเก่าๆนี่ก็หาชมได้ยากนะครับ ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับ แต่ก็ มีช่วงหนึ่งนะครับ ที่เห็นคุณแม่พูดให้ฟังนะครับ จะมีพวกที่เขามาเหมา พระตามหมู่บ้านต่างๆนะครับ มาซื้อมาเหมาไปนะครับ คนไม่รู้ก็ขายไปนะครับ เห็นเงินหน่อยก็ขายไปนะครับ แต่เขามาเหมาซื้อมันก็ไม่ค่อยแพงหรอกครับ ก็แล้วแต่ อันนี้ครับไม่กี่บาทหรอกครับ ตามที่เขามาเหมานะครับ ได้ยินแม่ว่านะครับ แต่แม่ผมก็ไม่ได้ ขายให้เขานะครับ เพราะว่าคุณพ่อไม่ให้ขายนะครับผม จำได้เพิ่นพูดให้ฟังอย่างนี้นะครับ จับจับ สั่นตัวละ ม่วนแท้เด้บาดนี้ครับ เฮ็ดคลิปไปก็สิโยฟ้อนไปนำโอ้ครับ เขาสิว่าเป็นบ้าซะบ่ล่ะฮึ ก็คงไม่ว่ากันนะครับ เพิ่นว่าไว้ครับสนุกสนานไว้อายุจะยืนยาวเพิ่นว่าครับ ครับก็เลยมาฝากมาตอนนะครับผม เหรียญก็ใช้งาน หนักพอสมควรครับหน้าตาท่านก็อาจจะเบลอๆไปนะครับแต่ก็พอเห็นรูปร่างอยู่นะครับผม จับ ครับยังไงก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผม จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับผมจะได้มีกำลังเป็นกำลังใจที่ เอาพระมาทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับ ก็มีทั้งพระใหม่พระเก่าก็อย่าว่ากันนะครับผมก็จะปะปนกันไปบ้างนะครับ ก็ตามที่มีอยู่นะครับไปค้นเจอก็เอามาทำเป็นคลิปให้ชมกันครับผม ยังไงก็กดไลค์กดติดตามนะครับผมกดถูกใจให้ มากๆเลยครับผม ครับสำหรับท้ายนี้ก็ ให้หลวงปู่รอดนะครับปกปักรักษาทุกๆท่านนะครับผม อยู่ดีมีแห้ง สุขภาพแข็งแรงร่างกาย ไม่มีโรคไม่มีภัยนะครับ อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยครับผมสุขภาพแข็งแรง ครับเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ